บทพอดแคสต์กำเนิดพญานาค ตำนานผู้พิทักษ์บาดาลและโลกมนุษย์ ตอนที่ 8 นาคขอผนวช ความปรารถนาอันบริสุทธิ์และกฎต้องห้ามแห่งสงฆ์ เมื่อเผ่าพันธุ์ผู้มีฤทธิ์อำนาจสูงสุดได้สัมผัสกับความจริงที่สูงสุดยิ่งกว่า พวกเขาเลือกที่จะทิ้งทุกสิ่งเพื่อเดินตามรอยธรรม แต่หนทางแห่งการหลุดพ้น ใช่ว่าจะมีไว้สำหรับทุกสรรพชีวิต เรื่องเล่าจากใจผจญภัยในพงศาวดาร สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการเดินทางสู่เบื้องลึกแห่งตำนานและพงศาวดารในช่องเรื่องเล่าจากใจผจญภัยในพงศาวดาร ในตอนที่แล้วเราได้เห็นพญามุจลินนาคราชทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการแผ่พังพานอารักขาพระพุทธองค์ ตลอด 7 วัน 7 คืน ภายใต้พายุฝน การกระทำที่เปี่ยมด้วยความภักดีและความเมตตานั้น ได้สถาปนาให้พญานาคเป็นผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง แต่การอารักขาครั้งนั้นไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนสถานะของนาคในสายตาโลกเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนจิตวิญญาณของนาคเองด้วย เหล่าพญานาคผู้มีอายุยืนยาวนับหลายพันปี มีปราสาทราชวังที่ทำจากแก้วมณี มีฤทธิเดชที่สามารถควบคุมสายน้ำและฟ้าฝนได้ เมื่อพวกเขาได้สัมผัสกับวิมุตติสุขและแสงแห่งธรรมะจากพระพุทธองค์ พวกเขาตระหนักว่าอำนาจและความมั่งคั่งที่ตนมีนั้น เป็นเพียงความว่างเปล่าที่ไม่จีรัง ชีวิตอันยาวนานของพญานาคยังคงอยู่ภายใต้กิเลสและวัฏสงสาร ความปรารถนาที่จะพ้นทุกข์จึงบังเกิดขึ้นอย่างรุนแรง และนาคตนหนึ่งได้ตัดสินใจกระทำการที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือการละทิ้งภพภูมิของตน เพื่อขอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพระสงฆ์ แต่ความปรารถนาอันบริสุทธิ์นี้จะต้องเผชิญกับกฎเกณฑ์แห่งโลกและกฎแห่งธรรมวินัยที่เข้มงวด เราจะมาเปิดเผยตำนานที่มาของคำว่านาคก่อนบวชกันครับ ธรรมเนียมที่สืบทอดกันมากว่า 2,500 ปี ที่เกิดขึ้นจากความปรารถนาอันสูงส่งของนาคผู้ไม่สมหวัง หลังจากเหตุการณ์ใต้ร่มมุจลินนั้น ธรรมะได้แผ่ซ่านลงสู่บาดาลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เหล่าพญานาคชั้นสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพญาอนันตนาคราช และพญามุจลิน ได้นำคำสั่งสอนของพระพุทธองค์มาสู่ภุชงคนครอย่างจริงจัง พญานาคอาวุโส ตระกูลวิรูปักษ์เสียงเศร้าสร้อย โอ้ ชีวิตของพวกเรา เราหลงว่าเรายิ่งใหญ่ มีอำนาจเหนือมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย แต่เมื่อเทียบกับมรรคผลที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ค้นพบแล้ว ชีวิตของเราช่างยาวนานและว่างเปล่าเสียจริง นาคตระกูลต่างๆ เริ่มใช้เวลาในการบำเพ็ญภาวนามากขึ้น พวกเขาลดการใช้ฤทธิเดชและพยายามควบคุมโทสะ ซึ่งเป็นกิเลสที่ติดตัวนาคมาแต่ต้น การส่งนาคผู้ทุศีลไปให้ครุฑกลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงความไม่จีรังของชีวิตที่ปราศจากธรรมะ ความปรารถนาที่จะเป็นมนุษย์เพื่อที่จะได้บวชเรียนและปฏิบัติธรรมจึงก่อตัวขึ้นอย่างรุนแรง เพราะนาคเป็นสัตว์เดรัจฉาน แม้จะมีฤทธิ์มาก แต่ภพภูมินี้ไม่เอื้ออำนวยต่อการบรรลุธรรม เทียบเท่าภพภูมิของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าสู่อริยมรรคมีองค์ 8 ที่ต้องการกายหยาบที่เหมาะสม เรื่องราวที่เป็นตำนานกำเนิดธรรมเนียมนาคก่อนบวชนี้ เริ่มต้นที่นาคหนุ่มตนหนึ่ง ตามคัมภีร์วินัยปิฎกท่านผู้นี้เป็นนาคที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าอย่างสุดซึ้ง ท่านเห็นว่ามีทางเดียวเท่านั้นที่จะหลุดพ้นจากความเป็นนาคและเข้าสู่ทางแห่งความดีงาม นั่นคือการอุปสมบทในพระธรรมวินัย ด้วยฤทธิเดชที่นาคมี ท่านนาคหนุ่มผู้นี้จึงแปลงกายเป็นมานพรูปงาม ผู้มีผิวพรรณผ่องใสราวกับเทพบุตร ท่านเดินทางไปยังวัดแห่งหนึ่งที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ และขอเข้าสู่การบรรพชาเป็นสามเณร และต่อมาก็ได้รับอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา โดยไม่มีใครล่วงรู้ถึงชาติกำเนิดที่แท้จริงของท่าน นาคมานพเสียงนอบน้อมและจริงใจ ขอแด่พระผู้เป็นเจ้า ข้าขอถวายตนเพื่อปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ขอพระอาจารย์ได้โปรดเมตตาให้ข้าได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์เพื่อแสวงหาความหลุดพ้นด้วยเถิด ท่านนาคผู้บวชใหม่ได้ดำเนินชีวิตตามธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด บิณฑบาตนั่งสมาธิและศึกษาพระธรรม ไม่มีใครสงสัยในความบริสุทธิ์ของท่านเลย ความศรัทธาและความมุ่งมั่นของท่านนั้นเป็นที่น่าชื่นชมแก่เหล่าภิกษุรูปอื่นๆ แต่แล้วในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักและอากาศเย็นเยือกเย็น เหตุการณ์สำคัญก็เกิดขึ้น ตามธรรมชาติของนาค เมื่อพวกเขาอยู่ในสภาวะที่หลับลึก หรือเมื่อร่างกายสัมผัสกับน้ำในปริมาณมาก พวกเขาจะไม่สามารถควบคุมการแปลงกายของตนเองได้ ในคืนนั้น พระภิกษุนาคจำวัดอยู่กับพระภิกษุรูปอื่น เมื่อเข้าสู่ห้วงนิทรา ร่างกายของท่านเริ่มขยายใหญ่ขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ เกล็บที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้ผิวหนังมนุษย์ก็เริ่มปรากฏขึ้น ศีรษะของท่านเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นงูใหญ่ที่มีพังพาน ห้องจำวัดที่เคยเล็กอยู่แล้ว ก็ถูกยึดครองด้วยร่างกายของพญานาคขนาดมหึมา พระภิกษุรูปอื่นที่อยู่ร่วมห้องต่างตื่นขึ้นด้วยความตระหนกตกใจอย่างที่สุด พวกเขากรีดร้องและวิ่งออกไปนอกห้อง และนี่คือการเปิดเผยความลับของนาคผู้มาขอผนวช พระภิกษุสงฆ์เสียงสั่นเกลือด้วยความกลัว พระพุทธเจ้าข้า เกิดอะไรขึ้น นั่นคืองูยักษ์ นาคปลอมตัวมาบวชในพระธรรมวินัยของเรา เรื่องราวไปถึงพระกันของพระพุทธองค์ พระองค์ทรงเรียกนาคผู้บวชนั้นมาเข้าเฝ้า นาคหนุ่มเมื่อฟื้นคืนสติก็รีบแปลงกายเป็นมนุษย์อีกครั้ง และกราบทูลด้วยน้ำตาแห่งความเสียใจ นาคหนุ่ม เสียงร่ำไห้ ขอแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าขอประทานอภัย ข้าไม่ได้มีเจตนาร้าย ข้าได้เห็นแสงแห่งธรรมะแล้ว ข้าปรารถนาที่จะพ้นจากภพภูมิต่ำตร่ามของสัตว์เดรัจฉาน ข้าอยากเป็นมนุษย์เพื่อที่จะได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตาให้ข้าได้บวชต่อไปด้วยเถิด พระพุทธองค์ทรงทราบถึงความบริสุทธิ์ของจิตใจ และความศรัทธาอันแรงกล้าของนาคหนุ่มผู้นี้ดี แต่ด้วยเหตุแห่งธรรมวินัย และความปลอดภัยของเหล่าภิกษุสงฆ์รวมถึงความแตกต่างของภพภูมิ และระยะเวลาในการบำเพ็ญบารมี พระองค์จึงทรงตัดสินใจที่จะขับนาคออกจากสมณเพศ พระพุทธองค์เสียงเปี่ยมด้วยเมตตาแต่เด็ดขาด ดูก่อน นาค ความศรัทธาของเจ้าเป็นสิ่งประเสริฐยิ่ง แต่การเป็นภิกษุนั้นเป็นไปได้ยากสำหรับสัตว์เดรัจฉาน ด้วยว่าพวกเธอไม่สามารถดำรงเพศมนุษย์ไว้ได้อย่างมั่นคง และการปรากฏร่างที่แท้จริงอาจนำมาซึ่งความหวาดกลัวและความไม่สงบในหมู่ภิกษุสงฆ์ นับจากนี้ไป เราขอสถาปนากฎบัญญัติขึ้นมาว่า ห้ามสัตว์เดรัจฉานและอมนุษย์ทั้งหลายเข้าอุปสมบทในพระธรรมวินัย เรียกว่าอนุปสัมปัน คือผู้ที่ไม่ควรได้รับอุปสมบท นาคหนุ่มเสียใจอย่างที่สุด แต่ท่านน้อมรับในพระวินัย ท่านทราบดีว่าพระพุทธองค์ทรงกระทำด้วยความเมตตา ก่อนจากไปท่านได้ทูลขอคำขอสุดท้าย คำขอที่จะสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ นาคหนุ่ม ขอแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า หากข้าไม่มีโอกาสได้บวชในชาตินี้ ข้าขอให้มนุษย์ทุกคนที่จะบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ในอนาคต ได้เรียกขานตนเองว่านาคก่อน เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้รำลึกถึงความปรารถนาอันแรงกล้าของข้า และเป็นเครื่องหมายของการเปลี่ยนผ่านจากภพภูมิที่ต่ำกว่า สู่ภพภูมิที่สูงสุดแห่งการแสวงหาธรรม พระพุทธองค์ทรงอนุญาต และนั่นคือจุดกำเนิดของธรรมเนียมการบวชนาคที่เราสืบทอดกันมา นี่คือการแสดงความเคารพต่อนาคผู้ปรารถนาธรรมอย่างบริสุทธิ์ และเป็นการเตือนใจถึงความยากลำบากในการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีโอกาสได้บวชเรียน พญานาคได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาผู้ไม่สมหวัง แต่เป็นผู้ที่มีแรงปรารถนาสูงสุด และตำนานนี้ได้ตอกย้ำความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างนาคพิภพกับพุทธศาสนาไปตลอดกาล เรื่องราวของนาคผู้ขอผนวชสอนเราว่า ความปรารถนาที่บริสุทธิ์แม้ไม่สมหวัง ก็ยังคงทรงพลังและเป็นที่จดจำ พญานาคทิ้งความมั่งคั่งและฤทธิเดชเพื่อแสวงหาการหลุดพ้น ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่า ธรรมะนั้นมีค่าสูงสุดกว่าทุกสิ่งในจักรวาล จงใช้ชีวิตมนุษย์ที่มีโอกาสอันประเสริฐนี้ให้คุ้มค่า และเมื่อใดก็ตามที่เราเห็นพิธีบวชนาค จงรำลึกถึงนาคหนุ่มผู้เสียสละ ผู้ที่อยากเป็นมนุษย์เพื่อที่จะได้ทำความดีงามเช่นเดียวกับเรา โปรดติดตามในตอนหน้า ตำนานผู้พิทักษ์ พญานาคในพระไตรปิฎกและคติชนไทย เราจะมาเจาะลึกถึงบทบาทของนาคในสมัยพุทธกาลและสืบสานตำนานมาจนถึงยุคปัจจุบัน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดชมตอนที่ 9 ในครั้งถัดไปนะครับ เราจะสำรวจว่าพญานาคเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตชาวไทยได้อย่างไร สวัสดีครับ